กลับมาพบกับรายการ The Tips ทิปดีๆ ของคนรักดนตรี วันนี้ก็ยังคงเป็นทิปดีๆ เรื่องของดนตรีกันอยู่นะครับ งั้นตอนนี้เราไปชมทิปดนตรีดีๆ กันต่อเลยครับ
นึกขึ้นได้เมื่อกี้แวบๆเมื่อกี้ยังพูดอาจจะยังไม่จบคือเรื่องของการที่กลับไปตรวจงานตัวเองด้วยสายตาของศัตรูแล้วดูว่าเราบกพร่องตรงไหน อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วจะรู้ได้ไงบกพร่องตรงไหน เอาอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าเราทำอาหารเราทำผัดซีอิ๊วอะ เรารับคำสั่งว่าทำผัดซีอิ๊วสักจานหนึ่งเนี่ย แล้วเราทำเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราทิ้งไว้3วัน หรือแล้วกลับมาดูใหม่ด้วยสายตาของศัตรูอย่างที่บอกเนี่ย เราจะรู้ไหมว่าผิดตรงไหนเรารู้อยู่แล้วผัดซีอิ๊วหนึ่งมันมีเส้นไหมวะมีโอเครอดไปเอ้ยมีผักไหมวะมีเนื้อสัตว์ตามที่เขาสั่งไหมพี่กำลังจะหมายถึงว่าข้อบกพร่องเนี่ยจริงๆมันรู้อยู่แล้วล่ะว่าเราบกพร่องตรงไหนอะเพราะน้องมีโจทย์อยู่แล้วใช่ไหมครับน้องบอกว่าวันนี้น้องจะต้องใส่สูท ไปงานเป็นทางการ แล้วน้องก็จัดเสื้อผ้ามาชุดหนึ่ง น้องคิดว่าน่าใช่ชุดนี้แหละแต่ถ้าน้องกลับมามองด้วยสายตาของการจับผิดน้องบอกเฮ้ย นี่ไปงานศพใส่เนคไทสีแดงได้ยังไงน้องจะรู้ด้วยตัวเองว่ามันผิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปัญหาข้อนี้เนี่ย ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่จะกลับมาตรวจเช็คงานตัวเองว่าผิดหรือยังแต่เอาละจะให้มันละเอียดหน่อยก็ได้ว่าสำหรับเพลงเนี่ยถ้าสำหรับเนื้อเพลงเนี่ยจะเช็คง่ายๆข้อแรก อ่านรู้เรื่องไหม ไม่ได้อ่านด้วยสายตาของคนที่ทำนะครับอย่างถ้าพี่ทำเนี่ยพี่จะให้ภรรยาพี่เป็นคนมาอ่าน โดยที่พี่ไม่บอกอะไรแล้วถามเขาว่ารู้เรื่องไหมว่าพูดถึงเรื่องอะไรเหมือนเราสื่อสารออกไปแล้วคนรับสารเขาฟังได้ชัดว่าเราพูดเรื่องอะไรเราเล่าให้เขาฟังแล้วเขาเก็ตว่าเราเล่าเรื่องอะไรอันนั้นแสดงว่าเราถูกต้องข้อหนึ่งแล้วข้อที่2คือว่า ภาษาไทยอันนี้เน้นภาษาไทยมันเป็นภาษาที่มีโน้ตเป็น notation อยู่ก็คือมีความสูงต่ำของวรรณยุกต์อยู่แล้ว เทียบดูเลยว่าเรามีความเหน่อของโน้ตของภาษาไหมฉันจะไปตลาดอันนี้ผิด 100% ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองจะรู้ว่ามันผิดเพราะเราไม่พูดกันอย่างนี้เราคงไม่ไปแบบเดินไปหาเพื่อนแล้วเฮ้ยไปกินข้าวกันไหมเนี่ยมันผิดหมดเลยใช่ไหมฮะ เราตรวจตรงนี้เราก็จะรู้แล้วขอแค่2อย่างเนี่ย1รู้เรื่องไหมที่เราต้องการจะสื่อสาร2มีคำพูดที่มัน เหน่อมันผิดส่วนอะไรไหม ไอ้ตรงนี้สำคัญตรงไหนถ้าโอเคละไม่พูดถึงเรื่องของความเป็นภาษาที่ถูกต้อง ไอ้การที่ภาษามันโน้ตไม่ตรงมันวรรณยุกต์มันเพี้ยนจากภาษาที่ควรจะเป็นส่วนสั้นยาวเนี่ยมันเกิดผลเสียหายกับงานของเราแน่ๆในงานที่ว่า เพลงออกไปแล้วคนฟังไม่รู้เรื่องว่าเราพูดเรื่องอะไร นั่นก็คือการที่เราส่งสารออกไปแล้วเขาไม่ได้รับเราก็สอบตกตรงนั้น เพราะฉะนั้นเน้นเรื่องของการรู้เรื่อง แล้วก็เรื่องของภาษาที่จะทำให้รู้เรื่องมากขึ้นก็คือถูกต้องตามโน้ตตามส่วน ที่ควรจะเป็น น่าจะมาถึงตอนท้ายๆของการที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับยังมีอีก2เรื่องที่พี่อยากจะฝากไว้เรื่องแรกก็คือมีน้องๆเคยถามพี่มาตลอดว่า เขียนเนื้อเพลงเนี่ยจำเป็นต้องรู้ดนตรีไหมเขาเล่นกีตาร์ไม่ได้เลยไม่เคยอ่านโน้ตเลย เขียนเนื้อเพลงชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเขียนเนื้อคือใช้ภาษาไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนภาษาไทยคุณจะต้องดีแต่รู้ดนตรีไหมจริงๆไม่จำเป็น แต่ถ้ายิ่งรู้มันจะยิ่งได้เปรียบในการทำงานเช่น เขาให้เมโลดี้อย่างนี้มาแล้วเราจะใส่คำนี้แต่เราใส่แล้วมันไม่ลงโน้ต แต่เราอยากใช้คำนี้มากๆคำนี้คำเด็ดของเราเลยเนี่ย ถ้าเรารู้ดนตรีเราจะสามารถขยับโน้ตได้โดยที่ไม่ทำให้ ไวยากรณ์ของดนตรีเสียไม่คอร์ดไม่กัดกันโน้ตกับคอร์ดลงกันพอดีหรือว่าส่วนนี้จะไม่เสีย motif ของดนตรีอะไรต่างๆนานามันจะเป็นความรู้ที่เอื้อให้เราทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นแล้วได้อย่างใจมากขึ้น ถึงวันนี้ผมทำมา 20 ปีแล้วนะครับก็ เป็นอาชีพหนึ่ง ที่ เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนอาชีพสุจริตอื่นๆเหมือนกันเพราะฉะนั้น อยากทำอาชีพนี้เนี่ย ก็ยังมีโอกาสยังมีช่องทางแล้วก็เป็นอาชีพที่ยึดถือจริงจังได้ไม่ใช่เต้นกินรำกินอย่างเมื่อก่อนเป็นอาชีพ ที่คนยอมรับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆฝันอยากจะเป็นนักแต่งเพลงฝันแล้วอย่าทำแค่ฝันแล้วก็ทำด้วยความสุข ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ติดตาม The Tips ทิปดนตรีดีๆ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าฝึกฝนได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง gmmmusic บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี หากมีปัญหาเรื่องของดนตรีก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ www.facebook.com/gmmmusic สำหรับวันนี้สวัสดีครับ